ครับสวัสดีครับวันนี้มาบ้านแม่น้องชมพู่มาทำคอกแพะ ใหม่ครับ ทำออกจากคอกเก่าจะย้ายไป ทำคอกให้ใหม่ครับเพราะว่าตัวนี้มันต่ำครับ เด็กๆร้องครับร้องทั้งวันเลยวันนี้ เข้ามาดูไม่มีฟางครับฟางหมด แต่ให้แม่บ้านกลับไปเอาฟางมาให้ครับ มันต้องมีฟาง ครับ น้องเบลล่าเจ้าล็อกโค ร้องครับล็อกโคร้องตั้งแต่เช้าครับ ร้องไม่หยุดเลยอ้อนครับอยากจะกิน พี่ดิ้งมาให้อาหารแล้วเมื่อเช้า เบลล่า ก็เลย มาครับมันไม่มีฟางข้าวครับก็เลยจะเอาฟางข้าวมาให้ เข้าไปออกไปออกไป ไป ครับ เบลล่าเนี่ยนะ มานี่เลยมานี่เลย เอาฟางให้เด็กๆนะครับ ฟางหมดครับ ล็อกโค กินก่อนแล้ว
มันไม่ถึงเอออันนี้อีก
แบ่งกันก่อน
ต้องเพิ่มอันนี้เข้ามา ยังกุนค่ะ เป็นกุนกุนยังจุงเลยนี่
ครับ ล็อกโค ล็อกโคอยากออกไปเที่ยว เห็นไหมครับ ล็อกโคอยากออกไปเที่ยว ดูครับดูครับเด็กดื้อ น้องพระเจ้าเขาล่อ โวยวายหิวหิว ต้องใช้ใจหิวมาก ล็อกโค เฮ้ยเฮ้ยดื้อจัง แน่โมโอ้มันเดี๋ยวเพิ่นนะ ให้กินไม่ได้ให้ชน ล็อกโคล็อกโค ทำไมไม่กินนะ กินนี่หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วหมดแล้วไม่ได้กินแล้ว ครับดูครับดูครับ ดูครับ ดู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 เขาทำดูมันทำ ล็อกโค ทำไมไม่กินนะทำไมไม่กินกินนี่ กินสิแล้วแล้วกินแล้ว ทำไมไม่กิน มัดเลยให้มัดมัดตรงนั้นก็ได้ เออ ล็อกโคทำอะไร หือทำอะไร โวยวายโวยวาย โวยวายครับ เห็นไหม อ๋อมันอยู่ใกล้กับอโนครับมันเลย โวยวาย อยากจะชนกับอโนทำไมไม่กินฟางนะ เราก็กินดิลูก กินสิครับเร็ว กินแล้ว เห็นไหมครับอโนมาใกล้ก็จะชนเลยครับอโนไม่เข้ามาใกล้เลย นะครับอโนไม่เข้ามาเลยอโนอยู่ห่างๆเลยนะครับ แบ่งอโนบ้างนี่ ทำไมไม่แบ่งอโนด้วย แบ่งเพื่อนกินด้วย ทำไมไม่แบ่งเพื่อนกินด้วยแล้ว อย่าดื้อ
ขอร้อง
แล้วก็อย่าดื้อ ดื้อเรานะ
กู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 ดิ้งร้อยสองอันนี่นะยาก
ได้ไหม โอ้ยขู่ขู่ครับ ขู่ ขู่ ขู่เลย แล้วก็ไม่อยากให้อโนมเข้ามาใกล้ครับ ชนฟางทิ้งหมดเลย นะครับอโนเข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวลาไม่ต้องลงมา ไม่ให้ลงมาไม่ให้ อยู่ตรงนั้นแหละ ปิดไว้เลย ให้เด็กๆกินฟางครับเอาฟางมาให้ ครับนะ ฟางหมดกับร้องอโนร้องทั้งวันเลย แล้ว คล้อ คล้อหนุ่มรูปหล่อเลย มา ทำคอกแพะครับตรงนี้มันต่ำไปครับต้องได้ทำคอกใหม่ ครับ ก็มาดูสถานที่ทำคอกแพะ ครับ ตีผังหมดแล้วก็วางผังไว้หมดแล้วจะเทแล้วก็ขึ้นเสา คิดว่าวันพรุ่งนี้อาจจะได้ขึ้นเสาครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับขอทำงานก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ